สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาแนะนำที่เที่ยวกันอีกแล้ว เชื่อว่าหลายๆ คนยังไม่เคยมาที่นี่แน่นอน ที่นี่คือภูจันผานะคะ มาเส้นทางเดียวกับน้ำตกเขาสูงได้เลยนะคะ อยู่ทางด้านขวามือก่อนถึงน้ำตกเขาสูง ภูจันผามีเนื้อที่ประมาณ 10 กว่าไร่ได้ค่ะ ที่นี่มีเป็นภูเขาสูงนะคะ ลายล้อมไปด้วย ภูเขาต้นไม้และธรรมชาตินะคะ ที่ภูจันผาปลูกผลไม้เยอะมากๆทุกคนจ๋าแต่ยังไม่ได้ฤดูผลผลิตเนาะวันนี้จะมาให้ชมบรรยากาศกันก่อนเส้นทางขึ้นมาประมาณ 250 เมตรได้ทุกคนจ๋าขึ้นมาข้างบนคือวิวสวยมากๆนะ ช่วงนี้ที่เรามาเป็นฤดูยางผลัดใบเนาะก็เลยไม่ได้เห็นความเขียวขจีของใบไม้ข้างบนก็คือรับลมแบบ เย็นสบายมากๆนะคะ มีวิวให้ถ่ายรูปแบบสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตามโครงการของรัชกาลที่ 9 กันเลยก็คืออยู่อย่างพอเพียง ยิ่งวันที่มีทะเลหมอกนะทุกคนจ๋า อยากให้มาชมกันมากๆเลย มันสวยจริงๆ และก็มีทั้งที่พักและมีห้องน้ำนะคะสำหรับใครที่มาตั้งแคมป์ไม่ต้องกังวลเลย มีห้องน้ำมีห้องพักให้แน่นอนจ้า นะคะ นักท่องเที่ยวที่มาก็คือติดอกติดใจ ชื่นชอบกับบรรยากาศตรงนี้มากๆเลย อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ที่ภูจันผา